ครับกับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเขตห้าดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตท่านประธานนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานที่ท่านประธานได้กรุณาให้โอกาสผมได้ฝากถึงปัญหาความเดือดร้อนไปถึงผู้ที่รับผิดชอบนะครับในการใช้สิทธิ์ในการที่จะได้ยื่นกระทู้สดถามด้วยวาจาด้วยวันนี้ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่นะครับเพราะว่าถ้าเราดูตามข้อบังคับการประชุมสภา สภาแห่งนี้นะครับเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับรับเอาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมานำเสนอให้กับผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการนำไปสู่การแก้ไขปัญหา วันนี้ผมมีความตั้งใจที่จะได้นำปัญหาความเดือดร้อนซึ่งอยู่ในกระแสความสนใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับถ้าพูดถึงสถานการณ์สามเหลี่ยมดินแดง ผมเชื่อว่านะครับท่านประธานลงไปในพื้นที่ตรงไหนของประเทศไทย คนรู้จักสามเหลี่ยมดินแดงเป็นอย่างดี ถามว่าทำไมคนถึงรู้จักสามเหลี่ยมดินแดง ก็ด้วยเพราะเหตุผลที่ว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับออกมาเรียกร้องทางการเมืองบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงกันเกือบทุกเย็น เพิ่งประกาศหยุดไปสองวันวันที่สิบแปดก็จะมาที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงอีก นี่คือต้นเหตุของสิ่งที่ผมนะครับนำมาเพื่อที่จะได้ยื่นปัญนะครับยื่นเป็นกระทู้สดในการที่จะสอบถามนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นทั้งนะครับผู้นำประเทศและในฐานะที่เป็นทั้งผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหน้าที่ในการที่จะดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับการกระทำของบุคลากรในองค์กรโดยเฉพาะในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่ไปควบคุมดูแลนะครับกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องสิทธิทางการเมืองในขณะนี้ ท่านประธานก็คงทราบดีนะครับว่า ภาพเหตุการณ์ที่ปรากฏออกไปทุกสื่อ นะครับทุกช่องในขณะนี้ ทุกคนติดตามและสอบถามอยู่ตลอดเวลา กลุ่มผู้ชุมนุมมาเรียกร้องสิทธิตามระบอบประชาธิปไตยที่เขาต้องการที่จะให้ผู้ที่รับผิดชอบโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีหันมาฟังนะครับ มาหันมาตั้งใจในการที่จะตั้งโต๊ะในการเจรจาพูดคุยเพื่อหาทางออก แต่ในทิศทางกลับกันเราจะเห็นว่าผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบไม่เคยได้สนใจในสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม จนกระทั่งนำไปสู่เหตุการณ์นะครับที่ ต้องเรียนท่านประธานอย่างตรงไปตรงมาเลยครับว่า ไม่ได้เป็นไปตามหลักสากลเลย เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างรุนแรง การใช้วิธีการในการปราบปรามกลุ่มผู้มาชุมนุมเรียกร้องตามระบอบประชาธิปไตย ไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบมาตรฐาน สร้างความบาดเจ็บล้มตายให้กับกลุ่มผู้มาชุมนุมเรียกร้องเกือบทุกวัน ท่านประธานครับ ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมที่มาเรียกร้องเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบ พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแถวนั้น เขาต้องได้รับผลกระทบทั้งๆที่เขาไม่ได้นะครับ ออกมาชุมนุมเรียกร้องแต่เขาอยู่ในบริเวณเดียวกัน การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าที่คอฟอนะครับ ที่ ที่ได้มีการจัดตั้งกำลังทั้งวิธีการไล่ล่า ต้องเรียนท่านประธานนะครับว่า ชุดควบคุมฝูงชนกลุ่มนี้ชุดนี้นะครับไม่ทราบว่าดูหนังฝรั่งมากเกินไปหรือเปล่า ใช้ทั้งรถยนต์ใช้ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ไล่ล่าวิ่งขับชนคนนะครับ ก็มีปรากฏให้เห็น แต่ยังไม่มีคำตอบจากผู้รับผิดชอบออกมา จากปากของนายกรัฐมนตรี แม้สักคำเดียวว่าจะรับผิดชอบต่อการกระทำจากเจ้าที่ของรัฐอย่างไร ชดเชยดูแลความเสียหายเยียวยานะครับ คนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็ถูกเจ้าที่คอฝอลุมตีลุมทำร้ายทั้งๆทที่จะต้องเดินทางกลับบ้าน พี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแถวนั้นนะครับทั้งบริเวณแฟลตดินแดงของผม นะครับทั้งบริเวณนะครับถนนราชปรารภ นะครับใกล้ๆกับบ้านท่านประธานสภาของเราท่านประธานชวนนะครับ ก็ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าที่มากมาย ฉะนั้นผมคิดว่าท่านประธานครับ การที่สมาชิกสภาได้ใช้สิทธิ์ในการยื่นกระทู้สดเพื่อที่จะถามเพื่อที่จะได้ให้เจ้าที่ให้ผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะนายกมาตอบว่าวิธีการในการที่จะดูแลเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยและไม่สร้าง ความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ท่านจะมีวิธีการในการดูแลกำกับหรือว่าดำเนินการอย่างไร แต่ผมเสียใจเป็นอย่างยิ่งท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีไม่มา ไม่มาไม่ว่ายังไม่มอบหมายให้ใครมาตอบแสดงว่าตัวแทนของพี่น้องประชาชนไม่มีความหมายในสายตาของผู้บริหารหรือว่ารัฐบาลชุดนี้เลยใช่ไหมครับ ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนท่านไม่ต้องสนใจในสิ่งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนในกรณีเลยหรอครับ ฉะนั้นผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับฝากไปถึงนะครับตัวนายกรัฐมนตรี ให้ได้สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจชุด ควบคุมฝูงชน ไม่ว่าจะผ่านผบ.นะครับตรนะครับหรือว่านะครับผู้บัญชาการนครบาล นะครับ ให้ใช้วิธีการ ที่เป็นไปตามหลักสากล และไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเขาหนีการกระทำของเจ้าที่ขึ้นไปบนแฟลตเข้าไปในอาคารพาณิชย์ เจ้าหน้าที่ก็ยังไล่ล่ายิงทั้งแก๊สน้ำตายิงทั้งกระสุนยาง เข้าไป ผมทราบมาว่านะครับจะถามนายกอยู่ว่าใช้เงินสองร้อยกว่าล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ไปซื้อปืนนะครับปืนกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในการควบคุมฝูงชนมาอีกประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน กระบอกเนี่ยไปซื้อมาทำไม นะครับแทนที่จะใช้เงินสองร้อยกว่าล้านนี่นะครับไปดูแลประชาชนที่เดือดร้อนเรื่องโควิด ถ้าเขาไม่เดือดร้อนเรื่องปากท้องถ้าเขาไม่เดือดร้อนเรื่องนะครับโรคภัยไข้เจ็บผมคิดว่านะครับคงไม่มีใครออกมาเรียกร้องฉะนั้นตรงนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานฝากไปถึงนายกรัฐมนตรีนะครับได้ช่วยกำกับดูแลและสั่งการให้ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลผู้ชุมนุมให้เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลอย่าให้ละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ไม่คุ้มครองประชาชนที่อยู่บริเวณแถวนั้นขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ